TopMent Thailand สวัสดีค่ะ กดไลค์รัวๆ ฝรั่งสาวเผย ถึงจะโดนหลอก แต่ก็มีความสุขที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมไปฟังฝรั่งสาวมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก และพระบรมมหาราชวังกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปของคุณคริสติน่า ซึ่งเธอได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี้เอง คุณคริสติน่าเริ่มต้นคลิปของเธอด้วยการกล่าวทักทายกับผู้ชมทุกคน สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉันนะ และก็อย่างที่ทุกคนเห็น ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่เกาหลีใต้ แต่ฉันอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ สองสาม วันแล้ว อ๋อ แอดลืมบอกไปว่า แอดไปแอบส่องในช่องของสาวคริสติน่ามา และเท่าที่ดู ปกติแล้วเธอจะใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ วกกลับมาที่สาวคริสติน่ากันต่อ เธอบรรยายต่อไปว่า ตอนนี้เธออยากจะออกไปสนุกและเพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวในกรุงเทพสักหน่อยแล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ออกไปเที่ยว และแผนของเธอสำหรับวันนี้ก็คือ เธอจะพาทุกคนไปเที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง และตลาดน้ำไปพร้อมๆกับเธอ หลังจากนั้นคุณคริสติน่าก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปเที่ยวที่ตลาดน้ำเป็นอันดับแรก โดยตลาดน้ำที่เธอเลือกไปเที่ยวก็คือ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรี ตัดฉากมาที่ตลาดน้ำ คุณคริสติน่าบอกว่า ตอนนี้เธอมาถึงตลาดน้ำแล้ว และกำลังจะไปลงเรือเพื่อเที่ยวชมตลาด ณ ตรงนี้เธอขึ้นข้อความเอาไว้ในคลิปของเธอด้วยว่า ที่นี่เธอถูกหลอกเข้าแล้ว เธอจ่ายเงินไป สี่พัน บาทสำหรับการนั่งเรือชมตลาด แต่จริงๆแล้วค่าเช่าเรือมันแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น และเธอก็ยังได้ไปแคปข้อความจากที่ไหนสักแห่ง ข้อความแรกแปลได้ประมาณว่า อย่าเสียเวลาและอย่าไปที่นั่นเลย ที่นั่นไม่ใช่ตลาดสำหรับคนในท้องถิ่น แต่มันคือตลาดที่มีไว้สำหรับหลอกลวงนักท่องเที่ยว อย่าเสียเวลาและอารมณ์ของคุณไปกับที่นั่นเลย ฉันอารมณ์เสียมากที่ต้องมาเสียเวลาเพื่อไปเที่ยวที่นั่น และข้อความที่สองแปลได้ประมาณว่า กับดักนักท่องเที่ยว เสียเวลาและเงินโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างแพงจนน่าขำมาก โดยเฉพาะการจ้างเรือ ตอนแรกพวกเขาเรียกเก็บเงิน สามพัน บาท แต่หลังจากต่อรองกันแล้ว ราคาก็ลดลงมาเหลือแค่ สองพัน บาทเท่านั้น และถึงแม้จะรู้ตัวว่าถูกหลอก แต่คุณคริสติน่าก็ยังมองโลกในแง่ดี เพราะเธอขึ้นข้อความเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะถูกหลอกลวง แต่มันก็ยังเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ งานนี้การท่องเที่ยวไทยโดยเฉพาะที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก รับไปเต็มๆ ตัดกลับมาที่คุณคริสติน่า เธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากที่ได้เห็นสิ่งต่างๆที่ตลาดแห่งนี้ และที่นี่ก็มีอาหารมังสวิรัติขายเยอะมาก มากกว่าที่คิด และก็ตื่นเต้นมากที่จะได้กินอาหารเหล่านั้น แอดเดาว่าปกติแล้วเธอกินมังสวิรัตินะคะ หลังจากนั้นเธอก็ไปลงเรือเพื่อออกเที่ยวชมตลาดน้ำ เธอบอกว่าริมสองฝั่งคลองมีของขายเยอะมาก และก็สามารถบอกให้เรือหยุดได้ตลอดเวลาถ้าต้องการจะดูหรือซื้อของเหล่านั้น ซึ่งตัวเธอเองก็ได้มะพร้าวมากินหนึ่งลูกด้วย หลังจากได้ล่องเรือกันมาสักพัก เรือก็พาคุณคริสติน่ามาแวะที่จุดขายของฝากและของที่ระลึก คุณคริสติน่าบอกว่าจุดนี้สุดยอดมาก มันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากที่เธอเคยพบเจอมาอย่างสิ้นเชิง หลังจากเดินชมเดินซื้อกันเสร็จแล้ว คุณคริสติน่าก็กลับมาลงเรือเพื่อไปยังจุดหมายต่อไป เธอย้ำว่าถ้าต้องการอะไรหรืออยากกินอะไร ก็สามารถบอกให้เรือหยุดได้ และซื้อมันมานั่งกินอยู่บนเรือ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่เธอจะกินบ้างแล้ว เรือพาเธอมาจอดอยู่ที่ข้างๆเรือขายผัดไทย เธอสั่งผัดไทยไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่เนื้อมากิน และเธอก็บอกด้วยว่า ตอนนี้เธอหิวมาก และตื่นเต้นมากที่จะได้กินแล้ว ดังนั้นผัดไทยที่เธอสั่งจะต้องอร่อยแน่นอน เพราะว่าเธอหิวนั่นเองอ๋อดูเหมือนว่าคุณคริสติน่าจะไม่ได้มาเที่ยวตามลำพังคนเดียวนะ และเธอก็แนะนำเพื่อนของเธอให้เราได้รู้จัก คนหนึ่งชื่อชอน อีกคนชื่อเอมมา สองคนนี้สั่งข้าวผัดสับปะรดมากิน ดูจากในคลิป แอดนี้น้ำลายไหลเลย น่ากินมากๆ หลังจากได้อาหารมากินกันแล้ว เรือก็พาคุณคริสติน่าและเพื่อนของเธอมาแวะที่วัดปรกเจริญ เธอบอกว่าเรือจอดให้แวะที่วัดแห่งนี้ ห้า นาที ซึ่งแอดมองว่ามันน้อยมากเลยนะ แค่เดินขึ้นเดินลงก็จะหมดเวลาแล้ว แต่ถึงเวลาจะน้อย คุณคริสติน่าก็ยังได้ขึ้นไปเดินชมวัด เธอบอกว่าวัดดูสวยมาก และเธอก็ยังพูดยาวไปว่า มีสถานที่ที่สวยงามอยู่มากมายในกรุงเทพ มันทำให้เธอรู้สึกทึ่งมาก รายละเอียดที่พวกเขาใส่ลงไปในอาคารสถานที่ต่างๆ วิหารต่างๆ มันดูน่าทึ่งที่สุด ตรงนี้แอดมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะพากันเข้าใจว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ในกรุงเทพนะ แอดเห็นมาหลายคลิปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าทำไม หรือข้อมูลอะไร ถึงทำให้พวกเขาเข้าใจแบบนั้น กลับมาที่คุณคริสติน่าต่อนะ เธอถ่ายบรรยากาศภายในวัดปลกเจริญให้เราได้ดูสักพัก แล้วก็ตัดจบทริปที่ตลาดน้ำไปเลย ตัดฉากมาอีกที เธอก็อยู่บนรถแท็กซี่ตอนที่เกือบจะถึงพระบรมมหาราชวังแล้ว และเมื่อมาถึงพระบรมมหาราชวัง เธอและเพื่อนของเธอก็จัดการซื้อตั๋วเข้าชมคนละ ห้าร้อย บาท เพื่อเข้าไปชมความสวยงามภายใน และเมื่อได้เข้าไปเดินชมภายในพระบรมมหาราชวังแล้ว คุณคริสติน่าก็บอกเลยว่า ทุกอย่างดูสวยงามมาก เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และเมื่อคุณคริสติน่าและเพื่อนของเธอได้เดินชมความสวยงามของพระบรมมหาราชวังแบบเต็มอิ่มจุใจแล้ว พวกเขาก็พากันออกมานั่งแท็กซี่เพื่อไปชมการแสดงโขนที่ศาลาเฉลิมกรุง คุณคริสติน่าบอกด้วยว่าการชมโขนนี้เป็นการเข้าชมฟรี เพราะว่ารวมอยู่กับบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวังแล้ว เธอบอกว่าตอนที่ชมโขนนั้นไม่สามารถถ่ายคลิปออกมาให้ดูได้ แต่มันน่าสนใจมากที่ได้มาเห็นการแสดงแบบนี้ แล้วเธอก็แทรกคลิปการแสดงโขนที่เธอไปหามาจากโลกออนไลน์ให้เราได้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนิดนึงด้วย และถึงแม้ว่าการเที่ยวของคุณคริสติน่าในคลิปนี้ เธอจะโดนหลอกเรื่องค่าเรือที่ตลาดน้ำ แต่เธอก็ยังมีใจใส่รายละเอียดในคลิปของเธอเอาไว้ว่า ฉันเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยมา และก็ได้มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่ที่นั่นด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คริสติน่า ในฐานะของคนไทย ฉันขอโทษจากใจสำหรับประสบการณ์เลวร้ายที่คุณได้รับ มันช่างโชคร้ายเหลือเกิน คนไทยส่วนใหญ่ใจดีและเป็นมิตร แม้ว่าพวกเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ตาม แต่พวกเขาก็ยินดีช่วยเหลือชาวต่างชาติเสมอ ฉันหวังว่าคุณจะได้รับความทรงจำที่น่าตื่นตาตื่นใจตลอดการเดินทางที่เหลือของคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ได้เรียกคืนความทรงจำของฉันกลับมาอย่างมากมาย ฉันได้ไปกรุงเทพเมื่อปี สองพันสิบเก้า และตลาดน้ำนั้นก็ยอดเยี่ยมมาก ตอนนั้นฉันไปกับเพื่อนคนไทย ดังนั้นฉันจึงสมมุติว่าเราไม่ได้ถูกหลอกลวง แต่มันก็น่าหงุดหงิดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบมากที่ได้เห็นตลาดน้ำแบบนั้น และต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะที่คุณถูกหลอกลวง สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ในเอเชียส่วนใหญ่นั้นน่าทึ่งมาก มันถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมืออย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองไทยสวยจริงๆ น่าเสียดายที่ฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คริสติน่า ไปบาหลีกันเถอะ ที่นั่นมีสถานที่สวยงามรอคุณอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คราวหน้าคุณจะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ และหวังว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่มาเลเซียด้วยนะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คริสติน่า ฉันต้องขอโทษจากใจจริง สำหรับพฤติกรรมของคนไทยบางคน ฉันหวังว่าเราจะสามารถมอบประสบการณ์และความสุขในประเทศของเราให้กับคุณได้มากขึ้น และอย่าได้ถูกหลอกอีกเลยนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ